สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง ปักหมุด Channel เอาแล้วภูเก็ตเดือด กำลังจะมีม็อบชาวบ้าน คืนหาดสาธารณะแหลมยามู โดยใช้สโลแกนว่า Get out David เดวิดคือใคร เดวิดคือฝรั่งสามีของสาวไทย ที่เป็นคนอุตรดิตถ์มาทำมาหากินอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต และเช่าพูลวิลล่า และหวงระตั้มเหลือเกินกับไอ้บันไดชายหาดที่ติดกับชายหาด ที่จะมองทะเลสวยๆ คุณหมอกับเพื่อน หมอสาวท่านหนึ่งกับเพื่อนสาว ก็จะไปนั่งชมวิวชมพระจันทร์คืนนั้นมันสวย แค่ไปนั่งหย่อนก้นได้สองสามนาที นายเดวิดฝรั่งชาวสวิตคนนี้ ก็ถือมือถือแล้วก็ถ่ายคลิปลงโซเชียลเลยท่านผู้ชม เข้าไปบอกว่าสะดุดส้นตีนตัวเอง ปรากฏว่าไม่ใช่ ฟาดหน้าแข้งเข้าไปกลางหลังดังอัก คุณหมอยอมไม่ได้ โทรหาแฟน เป็นผู้ชายก็มา ส่วนเมียของนายเดวิดก็ด่าคุณหมอสาวว่าอีดอก อ่า ด่าซึ่งหน้า พอเป็นข่าวฮือฮาดังขึ้นมาคนไทยไม่ยอม มือไหว้สวย ไหว้อ่อน ไหว้ช้อย ยิ่งกว่านางลำ แม่ ไหว้สวยขึ้นมา โอ้ต่อมสำนึกผิดผุดขึ้นมากระทันหัน แม่ โดยเฉพาะคนเป็นภรรยาเนี่ยนะ มันจะอะไรขนาดนาดท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแบบนี้ แม่ คนไทยทนไม่ได้ เหมือนมาเหยียบหน้าคาเมืองสยาม ตอนนี้ตีเหล็กกำลังร้อน เพจภูเก็ตไทม์จัดมาแล้วว่าเอาแล้วภูเก็ตเดือดกำลังจะมีม็อบชาวบ้าน คืนหาดสาธารณะแหลมยามู ใช้สโลแกนเป็นภาษาอังกฤษว่า Get out David นะ และก็ยังมีผู้ว่าก็ออกมาแล้ว หรือบันไดที่บุกรุกชายหาด หรืออย่าลือเปล่านะครับท่าน ดำเนินตามกฎหมายเอาผิดให้หนักๆ กฎหมายอันไหนมันอ่อน กฎหมายอันไหนมันปรับน้อย ติดคุกน้อยคนไม่กลัวนะครับ เอาให้มันหนักๆ และก็ต้องช่วยเหลือคนจน คนที่หาเช้ากินค่ำ เขาดูหมิ่นดูแคลนว่าไอ้พวกบ้านนอกแหมบังเอิญคุณหมอสาวท่านนี้ท่านเก่งภาษาอังกฤษเด๊ะมากเลยนะ แอดได้ฟังสำเนียงเธอสัมภาษณ์ในรายการดังนะกับคุณพ่อเป็นคนมีองค์ความรู้ทั้งคุณพ่อคุณหมอเลยนะก็ชื่นชมตรงนี้และนอกจากนั้น มีอีกหลายเลยนะฮะหลายเพจเลย ออกมานะฮะ คือเหมือนประมาณว่ากูไม่ทนละโว้ย เพจอีชอยขยี้ข่าวเอาคลิปเก่ามาลงว่าไอ้เดวิดคนนี้ขับรถป้ายแดงเป็นข่าวที่ฮือฮากันมากว่าฝรั่งชูนิ้วกลางอ่าขับรถขวางรถกู้ภัยกู้ชีพซะอย่างนั้นและข่าวก็เงียบไปข่าวนี้แอดจำได้นะครับรู้สึกว่าโมโหมากๆเลยทำไมไม่เอาผิดมันเป็นใครกลางจัง และหลังจากนั้นเขาก็ขุดอีกนะว่าใช้รถตาโล่ส่วนนางแม่นางเมียก็บอกว่าลูกนั้นนะนะไม่ใช่ลูกของไอ้ฝรั่ง อยู่กินกันเฉยๆไม่ได้จดทะเบียนเอ๊ะไม่ได้จดทะเบียนก็แสดงว่าเช่าพูลวิลล่าเอามาอาศัยอยู่แหมเอาช้างมันทำมาหากินซะด้วยนะฮะ และก็เพจต่างๆของคนภูเก็ตได้ลงอีกว่าวันอาทิตย์เก้าโมงเช้า ไปนั่งกินข้าว กับฉันพี่น้อง หน้าหาด ยามูบ้านเรา ใครมีข้าวปลาอาหาร ติดมือมาแบ่งกันกิน ให้ไอ้ฝรั่งมันดูว่าคนไทยรักสามัคคีกัน งานนี้ไม่มีการรับบริจาค เป็นเงินทุกกรณีครับขอบคุณ เขานัดหมายกันแล้วนะวันที่สามจะแสดงนะเอาหาดคืนแสดงพลังของชาวบ้านของที่นี่หาดยามูต้องเป็นคนของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ คนของภูเก็ตเท่านั้น และก็ต้องเอาทุกหาดด้วยนะอย่าเอาเฉพาะหาดนี้ มันลุกล้ำก้ำกลืนกันมามากมายแล้วนะ มันเป็นทรัพย์สินของคนไทยทุกคน หาดสาธารณะก็ต้องคือหาดสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนมาเที่ยวคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขา แบบนี้ คนเชียงใหม่โพสต์เลยว่าเป็นกำลังใจเคยไปเที่ยว ที่ภูเก็ตชาวภูเก็ตใจดีมากคนเชียงใหม่เป็นกำลังใจให้ชาวภูเก็ตทวงคืนที่สาธารณะผืนแผ่นดินของเรา และ ก็เพจภูเก็ตหลายๆเพจลุกฮือกันขึ้นมาโพสต์เลย ว่าวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญร่วมงานเปิดหาดสาธารณะแหลมยามูขอคืนพื้นที่โดยชาวบ้านและประชาชน ชาวภูเก็ตนะนัดรวมพลังชาวภูเก็ตทวงคืนหาดสาธารณะสามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวภูเก็ตทำให้เต็มกำลังนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ทุกฝ่ายทุกหน่วย เอาให้มันเห็นไปเลยว่า อย่ามาเหยียบหน้าคนไทย ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ